มีปัญหากับผมไหม <laughs> ผมหยอกนะครับ FC เดดบูแสนคนจะมาด่าผมนะผมหยอกเล่นนะครับ อย่าผมเลยผมกลัวแล้ว เดดบูก็น้องรักผมเหมือนกัน เล่นดีก็น้องรักกูหมดแล้วตอนเนี้ย <laughs> กูนี่มันเกรียนจริงๆ ตลกตัวเองเหมือนกันนะบางที เอ้ยไม่ต้องฝากรู้แล้วไอเดดได้รู้แล้วไอเดดได้แต่ไม่ให้ไงไม่ให้มันไงคือผมไม่ให้ผมให้แม็ก คือคิวมันเท่ากันน่ะแต่ผมให้แม็ก คือผมอยากให้แม็กแม็กมันยังไม่ได้ MVP เลย พี่เน่งรู้ครับว่าเดทได้ใช่ พอแล้วรู้แล้วว่าเดทใช่แม็กมันยังไม่ได้ MVP เลย แม็กมันก็น้องรักผมเหมือนกันนี่ น้องรักเฉยเมื่อกี้ยังด่ามันอยู่เลยพอเล่นดีน้องรักเชียวกูนี่เกรียนจริงๆงงหลาย รู้พี่แม็กเล่นเรื่องอะไรเรื่องนี้จำไม่ได้วะอันนี้มาจากทีวีเลยนะอันเนี้ยถ่ายมาจากทีวีนะ แม็กมันเป็นดาราอยู่ เอาละเกมที่5ฮะแดนชำระบาปเครื่องบินมาที่โมเฮาแล้วก็จบหน่วยดับเพลิงครับนี่ถ้าจะไปตัดไฮไลท์นี่สงสัยจะมีแต่ CG ว่ะ คนนั้นถูกใจในสิ่งนี้ อ่ะ JY ครับลงทางด้านของโมเฮาครับแล้วทางแยกเป็นของเบอร์5แท็กทูครับผมนะ ทุ่งหญ้าเป็นของเบอร์1ครับซาซ่าครับผมนะทางด้านตี้มิสเตอร์พีครับโรบินนะโดดไปที่ทางด้านโรงหินอ่อนครับ จีวอนก็ยังยืนยันคำเดิมที่จะลงด้านบาซิเลียทับกัน 2-3 ตี้ครับบาซิเลียเบอร์11โดดออกซ้ายมาครับน่าจะไปสนามกอล์ฟไม่แน่ใจว่าลงหินอ่อนหรือเปล่า DSY ครับลงทางด้านเซนทรัลนะ CG ก็ลงด้วยเหมือนเดิมที่ตั้งแคมป์ก็เป็นของทางด้าน4ตัวบาทเหมือนเดิมCG ฟาร์มฟรีอีสปอร์ตแบบนี้ผมบอกเลยนะ โอกาสแชมป์สูงมากแล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุ100ด้วยนะคะแนนนะยังมีโอกาสทำสถิติ6เกมในรอบชิงด้วยนะ สู้ๆนะครับน้องรักของพี่ first blood ยิงหัวอีกแล้วโอ้โหคือต้นเกมเรากูจับเบอร์3ก่อนเลยกูไม่ต้องไปไหนเลยมันยิงกันทุกเกมจริงๆ คือเขานักรบจริงๆฮะใจสู้ครับ มีแต่ทีมนักรบนะทีมนี้นะโอ้โหนี่ฮะมีแต่ระดับทหารรักษาพระองค์ ถูกได้ตรงนี้แล้วเก็บคิวไปเลยครับโอ้3ตี้ตรงนี้ครับจูบหน้าอยู่ตรงนี้ โอ้จุกกู้ครับเจ็บๆแล้วแต่ชาร์กบูนี่ล่วงไปแล้วครับเราวิ่งเข้ามาก็โดนยิงซ้ำไปแล้วโดนลูดระยะประชิดงี้ล่วงไปเหมือนกันนะ จุกกู้คนเดียวจุกกู้กำระเบิดอะ ปาไปครับผมนะซ้ำก่อนหรือเปล่าครับ ซ้ำไม่ได้เอาเขาวิ่งขึ้นมาแล้วอะ จ้องหน้าจ้องตากันอยู่แล้วเก็บซ้ำไปเลยอะแล้วเขาพยายามจะชุบเพื่อนนะกระโดดปาดมาเอ้าแล้วเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เฉยเลย เรียบร้อยแล้วจีวอนะ12อีกแล้วครับวันนี้หยาบจะจัด ที่จะแย่งกัน MVP ขอบคุณ10 ดาวอะทำไงถึงได้เล่น กับลีกพี่ต้องลงให้ทันครับ
ทำไงถึงได้เล่นกับลีคพี่ครับ
จะบอกว่าเดี๋ยวรอบหน้าทำเดือนหน้าเดี๋ยวทำโรบิน2 รอบแล้วนะ เดี๋ยวเดือนนี้โรบิน ยาวๆนะสำหรับใครที่สายดูอะสายรับชมอีสปอร์ตสายเชียร์ ทั้งหลายนะอย่าลืมมาเชียร์กันนะครับลีกมือสั่นวันจันทร์นี้ก็เดือดแน่นอนนะ มีแต่ทีมนี่มีแต่ทีมระดับเพิงพระการทั้งนั้นมีแต่ระดับทหารรักษาพระองค์ทั้งนั้นนะไม่ต้องกลัวเดือดแน่นอนนะครับเดี๋ยวจับสายวันนี้5 ทุ่มนะหลังจากจบ6 เกมนี้ประกาศผลเสร็จปุ๊บจับสายต่อเลยนะครับแล้วเราจะเริ่มเล่นกันในวันจันทร์นะผมบอกได้เลยว่าเดือดจัดเดือดจัดสัตว์หมากันเลยทีเดียว แต่ละทีมนี่ผมคัดมาเลยฮะคัดทีมมาเลยครับเพราะว่า มันเอาแค่24 ทีมนะ CG 6แชมป์พี่ตูดแดงใช่ครับน้องพีกอะไรวะ CG ทั้งซิงเหรอไม่ซิง CG ไม่ซิง ไม่ซิงอะไม่ซิง CG ไม่ซิงเลยครับโดนเปิดหมดแล้ว หยอก พี่แม็กจงมาเห็น พี่โมโม่ก็ปิงใช่ใช่มันปิงหมดครับเมื่อกี้เป็นที่เซิร์ฟนะอันนี้มันช่วยอะไรไม่ได้นะครับช่วยอะไรไม่ได้จริงอะเอาเราเรียบร้อยโปรเจกต์5ก็ดับแดดิ้นไปแล้วครับ โอ้โหดับแดดิ้นสิ้นพระชนกันเลยทีเดียวเชียวแหละ ยูสมายอะเข้ามา fight ย้ำต่อหรือเปล่าครับยูสมายก็ต้องการคะแนนนะช่วงนี้ก็หิวอยู่ ขอบคุณ 35 ดาวนะครับ
จุด
ชยานินนะขอบคุณครับ35 ดาวขอบคุณมากเลย เอาแล้วเอาเฮ้ยเฮ้ยยังโอ้โหเราเรียบร้อยมายมล่วงไป ใจเอ๋กันแบบเพื่อน โอ้ยทักทายกันด้วยลูกกระสุนปืนเรียบร้อยซาเวดก็โดนเก็บคิวไปเลยครับแล้วไล่ต่อเลยฮะ
รอพี่ดึงเข้ากลุ่มใช่มั้ยครับ
ดีแลนคนเดียวครับหยาบจัด รอพี่ดึงเข้ากลุ่มใช่ไหมครับใช่ครับเต้ยต้องทักมาก่อนนะเต้ยทักเฟซมาก่อนนะเดี๋ยวผมลืมนะผมขี้ลืม ผมขี้เหงาปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจเย็ดเก้ว่าสั้น เรียบร้อยฮะแตกพ่ายไปเวลาโหลดครับโอ้โหยิงกันแบบนี้ CG ยิ่งชอบเลยครับ เต้ยตีต้องทักเฟซผมมานะผม add เพื่อนไปแล้วนะครับ คือใครที่ได้เป็น sub เนี่ยผมจะ add เพื่อนไปอย่างด่วนจีไปสนีจ๋าเลยนะครับแล้วก็ทักผมมานะว่าอยากเข้ากลุ่มเพราะว่า sub ผม100เกือบ200คนตอนนี้ก็คือบางคนก็ ไม่ใช่สายลงห้องนะครับบางคนก็ไม่ได้อยากเข้ากลุ่มนะบางคนก็ support เพราะว่าชื่นชอบผมเป็นการส่วนตัวบางคนเขาก็เห็นผมหล่อเงี้ยเขาก็ sub ผม บางคนเขาก็เห็นว่าผมหน้าตาดีอย่างเงี้ยเขาก็ sub ผมนะผมก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆหลักฐานมันทนโทษเต็มหน้ากล้อง ผมก็ต้องยอมรับตามสภาพว่าผมหล่อจริงอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็อยากจะ support เพื่อที่จะเข้ากลุ่มนะอยากจะลงห้องนะครับซึ่งไม่ว่าจะ sub ด้วยผลอะไรผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเข้ากลุ่มต้องทักมาด้วยนะครับไม่งั้นผมไม่รู้นะ <coughs> โอ้ยขอโทษครับ ขอบคุณ donate ดาวนะ แต้มใครนำครับไม่รู้ครับไม่บอก ธนวัฒน์นะ10 ดาวขอบคุณครับ
จุด
ซีเชีย ฟาร์มก็แบบอิ่มอร่อยตรงนี้ ขอน้ำแร่หน่อยดิ สำหรับเบอร์4นะเล่นดีนะฮาโร่นี่เอาจัดเหมือนกันนะ นี่ฮะได้มา9 kill นะ 3,748 damage นะสำหรับทาโร่นะ ยิงหัวอยู่อันดับ1เลยนะยิงหัวเยอะสุดเลยนะยิงหัวไป3นะยิงไป3หัวนะทาโร่นะ เอาจัดเอาจ๋าเอาเยอะเอาแยะนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูครับยิงหัวไป3ยิงหัวเยอะสุดเลยครับ ยิงหัวอยู่ top 1นะแต่เรื่อง damage ก็น่าจะเป็นฮาร์ดี้หรือเปล่าครับนี่ฮะ โลทยานจัดนะ 5,500 damage ตรงนี้ 5,539 ยิงไป9 kill ครับ เขาไม่ได้ชื่อฮาร์ดี้ธรรมดา เขาชื่อว่า ฮาร์ดี้น้องรักของพี่ <laughs> โมโม่ครับ 3,700 นะ รัดก้า 2,001 ครับผม โอ้เด็ดบูอุ้ยเด็ดบู kill เยอะสุดเลยครับ12 kill นะแต่ damage อยู่อันดับ2นะ เดดบูนะยิงไป12 kill นะ damage 5,500 เดดบูน้องรักของพี่แล้วตอนนี้มีการปะทะ fight เจอ4ตัวบาทนะเปิด fight มาโอริโอปั่นแก้วนี้มันจังเจ็บปวด โอริโอปั่นนี่เจ็บปวดรวดร้าวชิกอร์วิ่งดันเข้ามาแล้วมีครบอยู่2คนด้านบนนะส่วน CG ครับกระจายไปแล้วครับฮาร์ดี้ออกซ้ายไปยาวๆเลยครับพยายามจะเล่นนะสำหรับ CG นี่คือ leader เป็นของเบอร์9นะครับ USM นะ
สวัสดีพี่พี่เหน่งมาเชียร์ CGGG ครับ
ทีมคุงนะเก็บ kill ไปได้ฮะเราก็เป็น new kill leader ด้วยเป็น triple kill ด้วยฮะแต่เราไม่ไปดูนะเราจะดูตรงนี้ครับผมนะเพราะเราลำเอียงเห็นครับผมนะเขียวเขาก็ยิงกันอยู่ครับเราก็ปล่อยเขาไปเลยครับเขาจะยิงอะไรก็ปล่อยเขาไปนะ ไม่ใช่บ้าทำนี้ไม่ได้เอายิงกันระยะประชิดอยู่ตรงนี้ทีมคุงก็ล่วงไปเหมือนกันนะเจอ DSY ครับฟูกบอยก็ล่วงไปเวกาต้าก็ล่วงตามครับ DA เหลือคนเดียวเลยหรือเปล่าว่าคาร์บอนนะส่วน500,000นะพยายามที่จะชุบทีมคุงขึ้นมาเอาแล้วโดดลงมาแล้วคาร์บอนนะ แล้ว red zone เล่นกันกลาง red zone อย่างนี้ครับวัดกันที่ดวงโอ้โหแล้ว red zone ซ้ำให้ เหลือเชื่อ red zone ซ้ำให้เลยจ้ะพี่จ๋า แล้วก็โดดปาดมาเหลือคนเดียวแบบนี้น่าจะเป็นชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงครับเรียบร้อยอะแตกพ่ายหายทั้งตีอะส่วน CG ครับ ไปกันต่อครับประชิดแล้วครับแล้วฮาร์ดี้แสบจัดเลยครับเนี่ยดูฮาร์ดี้ให้ดีนะเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปหนึ่งชีกอครับเจอฮาร์ดี้เข้าไปนี่ปวดจัดเลยครับปวดจิตปวดใจครับโอ้โหอย่างได้เลยฮาร์ดี้เดดบูไม่รีบนะ เนี่ยเดดบูเป็นคนที่เล่นไม่รีบเนี่ยชัวร์จัดเลยครับยิงน็อกดาวน์ไปให้มีเยอะสองสามนัดนะ เดดบูน้องรักของพี่ฮะตรงนี้ แล้วเหลือ2คนต้องถอยเลยครับเขาก็ไม่รู้นะว่าเจอ CG นะครับแต่เขาเหมือนจะเสียเปรียบนะเสียไป2ครับอย่างรวดเร็วครับเราก็ต้องถอยเลยครับโอ้เกินใจจะอดทนจริงๆนะตรงนี้ผมก็กินขนมโชว์ไปหนึ่งทีแล้วกัน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับอนุสายฟ้า ทำไมไม่มีเซลจีครับเคจีตกรอบไปเมื่อวานแล้วครับ เคจีเมื่อวานเขาพลาดนะคะแนนไม่พอครับผม อุ้ย CG กัดไม่ปล่อยจริงๆขออภัยด้วยเมื่อกี้พับจออุ้ยเด็ดบูหัวจะแตกครับ อุ้ย CG กัดไม่ปล่อยนะ
CGGG 6แชมป์โคนันหน้าขาว555
เมื่อกี้นี้มี ผมตอบแชทอยู่อะเขาบอกว่าส่งดาวไม่ได้เหรอ คุณหนิงเขาส่งดาวไม่ได้เหรอเป็นอะไรอะ ชิบหายแล้วกู เพจผมส่งดาวไม่ได้เหรอวะ เวรแล้วไงกู
พี่โคนันเขาหล่อจริงสาวเยอะ555
ขอบคุณ18ดาวคุณเค้กครับน้องเค้กแล้วก็ขอบคุณ เกอร์เอิร์ธ ฮะเกอร์เอิร์ธนะฮะ ไม่ใช่เอิร์ธเกอร์เฮิร์ตเฮิร์ตเกอร์เฮิร์ตนะฮะพี่คนนั้นเขาหล่อจริงสาวเยอะขอบคุณนะขอบคุณ30ดาวขอบคุณครับคุณหนิงเขาบอกเขาจะส่งดาวให้ผมเป็นพันเลยอะ แต่เขาส่งไม่ได้อะเชื่อผมเสียใจว่ะเป็นพันนี่ผมได้ข้าวหลายวันเลยนะ ได้ข้าว3มื้อประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะพันดาวอะ ไม่เอ้ย กูเครียดเลยกูทิ้ง CG เลยเมื่อกี้นี้กูไปตอบแชทเลย กูปล่อยเลย CG มึงเล่นไปเลย3รอบแล้วไม่ขึ้น ขอบคุณ10ดาวเบียร์วันบีมครับ
หล่อกินนะท่านโคนันฟันเหลือง 5555
ฮะ หน่อเกิดในท่านคนนั้นฟันเหลืองและสั้นขอบคุณ10ดาวครับขอบคุณ ภูวันในอีก18ดาวนะคะ อยากหลอนพี่โคนันยังครับไม่ได้ครับ ต้องมีเงินสักล้านหนึ่งแล้วก็ไปเคาะหน้าใหม่อ่ะ ถึงจะทำได้ หน้าอย่างพี่มัน
เรือยากหล่อเหมือนพี่โคนันจังครับ3
หน้าเอกลักษณ์ด้วยไง หน้าพี่หน้าเอกลักษณ์ไงเขาติดตามพี่ที่ฟันเหลืองไงไม่ใช่เพราะหล่อฮะใช่เหรอวะเหลืองตรงไหนขาวยังกระโยกกล้วยบ้าบอคอหมูย่างแล้วคุณดูอะไร CG ตี้เดียวเนี่ยคนดูเขาก็ว่าอีกว่าดูแต่ตี้เดียวแล้วดูตี้อื่นบ้างทีโอ้โห ใจมันไปอยู่ที่ CG ซะแล้วไงมันไปอยู่ที่น้องรักซะแล้วไง ไปอยู่ที่น้องรักซะแล้ว เล่นดีก็น้องรัก เล่นไม่ดีก็ตัวเหี้ยเลยเดี๋ยวทีนี่ งงเหมือนกัน <laughs> คนดูบอกงงเหมือนกันไอ้คนนั้นนะมึงนี่มันปากตอแหลนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ผมไม่ได้ปากตอแหลนะครับมันเป็น character เกม4ใครแชมป์ครับเอาง่ายๆ CG แชมป์ทุกเกม CG แชมป์4เกมครับนี่ ตอบอย่างมั่นใจโอ้หล่อๆเลย CG แชมป์ทุกเกมครับผมแชมป์ทุกเกมเลยนะฮะอันนี้จริงๆนะไม่ได้กวนตีนนะ แชมป์ทุกเกมแล้วช่วงนี้เอาจัดเพิ่งตื่นครับพี่ KLG กี่แชมป์แล้วครับเชียไอสัตว์ KLG ไม่มีครับ ช่วงนี้แม่งแบบ เหมือนขาดน้ำอ่ะตาเตินเหลืองหมดแล้วหน้าเนอร์จะเป็นศพอยู่แล้ว นอนน้อยแล้วต้องกินน้ำเยอะๆหน่อย น้ำมันลมมันเลิกกินแล้วอ้วนหมดแล้วผมอะสภาพมันดูไม่ได้แล้ว KLG ไม่มีครับผมเมื่อวานนี้ ตกรอบไปเยอะมากนะพลาดพลั้งไปนะแต่ไม่ต้องกลัวครับลีกหน้ามีแก้ตัวจันนี้ลีกมือสั่นนะ ผมบอกได้เลยว่าสนุกสนานแน่นอนอ้าวแล้ว USM ครับเหมือนจะไปโดนเซิร์งมาฮะ โอ้หยาบจัดนะ USM เรียบร้อยแล้วเหลือสกาลาสคนเดียวอย่างเป็นทางการหรือเปล่าครับน็อกดาวน์แตกพ่ายไปหนึ่งนะทีมคุงฮะแล้วโดนทางนั้นโรบินนะเข้าชาร์จเข้าทำตรงนี้ก็โดดยิงเข้ามาครับ ได้ damage ไประดับหนึ่งนะตรงนี้ ปาดขวามาเรียบร้อยจบ7เลยครับ USM มาโดน shutdown ไปครับ โอ้ทีมพีได้มา4 kill เสียเนตี้แบบวง2กำลังจะบีบอัปเดตมาแล้ว CG เหมือนจะเจอแท็ก2ครับ เอาฮะ CG เหมือนจะเจอแท็ก2ต้องมาดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนเอา CG ตอนนี้4แชมป์ไปแล้วนะน่าจะต้องการสถิติครับ น่าจะต้องการสถิติครับผม น้องรักขึ้นมาทันที <laughs> แม่ไอคนนั้นปากมันตั้งตอนแหล่จริงๆเลย ไอ้เหี้ย งงเหมือนกัน <laughs> เล่นดีนี่น้องรักเชียว โอ้โหแท็กทูมาอยู่หินเดียวกัน4คนแล้ว CG เข้าวงไปแล้วอย่างนี้แท็กทูจะเล่นยากนะ เพราะ CG จะดักวงครับนี่ฮะเขาทิ้งทางด้านของโมโม่ไว้ข้างนอกแล้วครับ เขาทิ้งโมโม่ไว้ปิดแล้วครับนะพอเวลาเขาต้องการจะเช็คนอกวงก่อนครับโอ้โหถือว่าเป็นการเล่นที่ถูกต้องเลยนะน้องรักของพี่ทั้ง4นะฮะ น้องรักของพี่ทั้ง4สวยฟี่ไม่ใช่น้องรักกูมึงไม่ได้ลงมึงเป็นใครก็ไม่รู้โง่ไอ้ฟี่ไอ้เด็กเหี้ยอุ๊ยโทษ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  โทษครับ <laughs> ผมปากลั่นไปหน่อยโทษทีผมไม่ได้ตั้งใจ มีการปะทะกันนะครับโอ้โหซาก้านะเมื่อกี้เนี้ย เก็บคิวไปได้นะ ทีซาซากอสเขารอบมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะทีมนี้นำเอาเรื่องเอาราวอยู่นะ ไม่ธรรมดานะ หาเจ๊เติมเกมให้ครับโอ้โหมึงจะมาหาอะไรในนี้วะเฮ้ย โอ้โหเบอร์11ครับ โอ้โหนี่ครับเรียบร้อยเลยครับโดน CG รับครับผมนะเป็นฮาร์ดี้อีกแล้วครับนิวคิวลีเดอร์เป็นของ CG อีกแล้วครับ โอ้เต็มระบบจริงๆครับแล้ววงบีบมาเข้าได้หรือเปล่าครับท็อปสตาร์ครับแต่ดูดีๆนะเบอร์5กำลังจะเข้าวงมาแล้ว CG ครับ CG ครับไม่ได้มีคนเอะใจนะเอาละสนุกแน่แบบนี้ คือ CG ก็พยายามจะโฟกัสนอกหมอกครับ จนไม่มีคนดูในหมอกนะไม่มีคนดูในวงครับนะฮะอารัสก้าก็ไม่ได้ดูนะพลาดจัดๆเลยนะอารัสก้า อารัสก้า ดูในวงด้วย เล่นอะไรเนี่ย ถูกเหมือนจะอยู่ใน Discord อะกูพอกูสั่งปุ๊บดูเลยเห็นไหม นี่ครับแล้วก็ให้3คนออกมาเอานอกหมอกครับ เรียบร้อยเคลียร์ได้ฮะแต่ต้องมาดูว่าอารันก้าเห็นหรือยังครับอารันก้าเหมือนจะยังไม่เห็นนะนี่ครับ คือให้พี่ไปเคลียร์นอกหมอกแล้วอารันก้าจ้าเอ๋ครับเอาทำยังไงฮะก็ต้องวิ่งกลับสิครับมันนึกว่าจะวิ่งใส่ฮะ ถ้าวิ่งใส่น่าจะโดนเดดบูด่านะวิ่งกลับอย่างนี้ก็ถือว่าทำถูกครับทำได้ดีครับน้องน้องรักของพี่ ยังก็อยู่ใน Discord อะกูอุ้ยโดนยิงมาเจ็บๆเรียบร้อยเดดบูพลาดเหมือนกันนะครับเอาละน็อกดาวน์ไปครับเดดบูไอ้โง่ตายไปซะแม่งโง่ยังวะอุ้ยไม่โทษฮาร์ดี้ก็ตายครับ โอ้ฮาร์ดี้น็อกดาวน์ครับเหลือ2คนนะ CG ได้มา7 kill ตรงนี้ฮะโอ้โหเอาแล้วสถิติ
เล่นสไนยังไงให้พลิ้วครับ3
จะเก็บแชมป์น่าจะยากแล้วครับเพราะว่าไปเสียตรงนั้นโอ้ลาก้าเปิดหัวได้ดีครับตรงนี้น็อกดาวน์ไปฮะดันใส่แล้วตรงนี้ โอ้โหเคลียร์น่าจะเคลียร์ยากครับ CG เกมนี้ โอ้แล้วลาก้าโดนยิงเจ็บๆมาลาก้าสร้างโคโน่พยายามจะสู้ครับโมโม่เจ็บๆครับตรงนี้ เจอหน้าแท็กทูดักอยู่ครับกำลังจะดาวครับต้องยอมมอบให้วงเลยหรือเปล่าครับแบบนี้ ลาก้าพันยาไปก่อนนะโมโม่ฝืนจะตาฟ้าลิขิตจะจัด เฮียชะล่าใจไปหน่อยครับประมาทไปหน่อยครับ CG นะตรงนี้ น่าจะสังเวยให้กับวงนะแบบนี้เอาแท็กทูดักอยู่ตรงนี้ น่าจะเข้าไม่ได้แล้ว CG น่าจะต้องมอบครับ น่าจะต้องมอบแต่ชะตา ดำดิ่งสู่นรกเวลาก้าก็ไปยิงน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งนะโอ้แสบจัดเลยครับ โอ้แท็กทูพยายามดักอยู่ CG ก็บอกว่าไม่เป็นไรครับนี่ครับแท็กทูครับโอ้โหเคลียร์ช้าไปหน่อยฮะทำไปทำมาเสียหายทั้งสองทีมมา JY หลอมๆเลยฮะ JY ดันมาก็โดนยิงฟรีมาเหมือนกันนะโอ้แต่โมโม่กับลาก้ายังไม่ล่วงนะแล้วโมโม่ล่วงไปแล้วครับวงมันค่อนข้างที่จะแรงครับ ดำดิ่งสู่นรกไปฮะ CG น่าจะจบ4ครับลาก้ายาหมดเรียบร้อยแตกพ่ายเสียชีวิตไปก็ยังดีครับไม่เสียคิวครับตรงนี้ เหลือ3ตี้ครับเป็น1-4-4ครับ JY มาแบบเต็มตี้ครับเนี่ยมาแท็กทูครับเหลือคนเดียวอะ อุ้ยแล้วขนมก็ล่วงไปฮะเจอหน้าของเจมส์ก๊อตยิงไปส่วนทางนี้ครับแท็กทูเอาดาว2เฉยเลยแล้วเล็กก๊อตเคลียร์ได้ครับเอาแต่โดนซ้ำไป1คนนะแล้วเป็นไฟ3-4ครับแบบนี้ เป็นไฟ3-4อะชุบได้ด้วยนะเขาชุบกันได้ด้วยนะแบบนี้3-4แล้วครับ โดนยิงฟรีไปแล้วสแน็คอะ ปาดซ้ายปาดขวาไปตรงนี้เอาละเลกอสดันเข้าวงแล้วครับ แต่วงมันไปบีบไปหาซาซ่าครับตรงนี้ต้องมาดูว่า JY จะทำได้ดีแค่ไหนครับ โอ้ยิงสแน็คไปเจ็บๆเลยครับสแน็คถึงใส่น้ำเกลือวิ่งกันเลยทีเดียว โดนระเบิดโซนมาหลบระเบิดแบบดิจิตอลไปหนึ่งทีครับเอาละฮะโอ้แล้วโดนยิงฟรีจากอีซี่นะโอ้อีซี่ยิงฟรีนะครับเจมต้องยิงอีซี่ให้นะโอ้เจมไม่ยอมยิงอีซี่ครับอีซี่ฟรีจัดเลยครับ ฟรีอีสปอร์ตแล้วตรงนี้ ชุบได้ครับสร้างโคโน่มาชุบครับ ยังคงเป็นไฟ3-4อยู่เหมือนเดิมแล้วเจมส์กอนล่วงไปแบบนี้2-4ทันทีครับ โดนซ้ำไปเลยครับโอ้โหแล้วโจ๊กก็จะดาวครับผมนะแล้วโจ๊กล่วงไปครับแล้วก็น่าจะชัดเจนนะครับ 4-1 แบบนี้เล็กก็พยายามจะชุบครับแล้วก็โดนเข้าชาร์จเข้าทำระยะประชิดเรียบร้อยแชมป์เกมที่5ไปของซาซากอสจ้ะ โอ้โหแชมป์อะซาซ่าครับ เอาจัดเอาจ๋าอ่ะโอเคฮะ เดี๋ยวเรามา